กูไม่กิน
<coughs> มาลาบไก่คือเอาพี่น้องเอ้ย แซมโทรหาพี่เลย มามาเสร็จแล้ว
เฮ็ดนี้ดีกว่าดากแกเว้ย เออว่าแท้
เอาไปแล้วบ่
ผู้ใด
ขึ้นไปแล้วบ่
ขึ้นไปแล้วบอกมันมีหมู่ฮะ
ฮะ
กูข้าวขั้วนี่อยู่ เพิ่นบอกเอียงนี่แหละกูบ่ได้คอยฟังกูข้าวขั้วนี่อยู่
โอ้แต่เลี้ยง เลี้ยงมียิ่ง
เอา โอ้ลืมเปิดแฟลชตัวกูเพราะมันอันนี้วะ โอ้ย
ล้างมาล้างไม่แม่มันบ่มีน้ำปั่นได้
อิหยัง
ล้าง
ล่างหยัง
นี่ตาม
ล่างล่างแล้วซ้ำเลย
นี่เลยคือข้าวขาว
แซมแซมล่างนะแซม
ปั่นน้ำเลย
แซม ซ้ำซ้ำข่าวเลย
เอาไหนแท้ ล้างน้ำปั่น
มามาสุกแล้ว
แล้วแล้ว
<coughs> มามา
บ่เป็นตาเอิ้นมาหรอกกินเราสิอยากแน่นอนนี่อยาก ให้เฮาให้เฮาอิ่มก่อน
ครับครับครับ แซ่บแซ่บ
มาอยู่บ่
เสียงว่าเสียงอื่น
แซ่บ
เนี่ย
มีแต่เนี่ยมันดิตอนมันยังเออ
เออได้ละเอามาใส่จุ
อุ้ยเนี่ย
มันนี่ยำได้บ่
ได้ ได้หมด
เสียงหก
บ่ได้กับไส้ใส่หนัง
เบิดไป
บ่แล้วบ่แล้วเอาปิดไว้
ไว้บางบาง
มามามาปิดไว้
หาแจกนี่
เอาโยกแม่ไหม
ค่อยไปได้ไหมล่ะ เปล่าไปเลย เอามีดมา ขัดที่ผ่าน ได้กินดีเลย เดี๋ยวนะ เพื่อใช่กินอะไรใช่ มากเหมือนกัน แบบแต่ว่าแบบมาแบบ
แซ่บแต่ว่าเสียงเป็นยังไง
โอ้ยบอกเลยหาของมา เข้าไปหา หาดีเลย โอ้ ยำแซ่บ ยำกัน ได้
คือไปอ่ะนี่คือคือ
เออ นี่แหละ นี่เกี๊ยวมันจะแคบแค่แก้วแค่
แซ่บแซ่บแซ่บ
แค่ตั้งสี่ก้อยก็ได้ดิแค่ นี่หั่นแบบบ่ซอยแต่ว่ามันผู้เฒ่าเขาจะบ่มัก ชอบแก้ว
อ๋อคนไปเอา
แต่สมัยหน้าเป็นหนุ่ม หน้าก็เฮ็ดจังซี่
แอบเอาถ้วยน้อยมาหน่อยแอ
แต่ว่าเฮ็ดบางกว่านี้
ถ้วยน้อยเอาใส่แก้วไหมลูก
เอาแค่ถ้วยหน่อยเหรอ
แม่นสอดมานำ
เอาทอดมา
นี่บ่มีสอดเขาบวงดอก
เออเออ แต่ละอย่างนี่เขาเขาวัด
จำกระแทก คิดบ้านที่ถึง
ที่ปั่น
โอ้ยบ่ว่าอยู่เนี่ยไปไกลตัวนี้
โอ
ก็กินสีแซ่บ้ว่ะ กินสีแซ่บ
แซ่บด้วย
นั่น นั่นนะไม่ต้องรับเลย
เมื่อไหร่ไม่ฟังกันเนาะ
ก็จู ต้มสีจูจิ
เรียกไป
บอก มันไปเลย เพื่อตับ อันนี้พ่อกึดดีเล่น เฮ็ดอย่างอื่นว่าแบบหรอใช่ ตากแห้งเงี้ยเหงื่อได้บ่
ได้ตัวเนี่ยมัน
เนาะ
<laughs> เนี่ยแดดเดียวทอดบาดนี้ทอด
ทอดกรอบไปเลย เนาะ
ใส่พริกทอดพริกขี้หนูใส่ต้อง
แล้วว่าเดี๋ยวมาให้หลายตัวเขายังสิบ่ดีบ่
เฮ็ด
เนาะ
บ่หาตาบ่หาตานั่นน่าสิทอดกรอบให้ บ่หาตา ตากแดด
ฟังไปกวนเขาทำไมอ่ะ
น่าสิ ทอดใส่แป้งมันทอดแป้งทอด
ก็
เอ๊ะ
ทอดต้องมีพริกขี้หนูเด้ กระเทียม
ก็นี่ดิพี่กินแล้ว
อันนี้ยังนี้ฝัดแม่ง <laughs> บ่เฮ็ดให้รุ่นไหม
กินบางๆเนี่ยตัวไป
หรือครึ่งนึงแล้วมัน
เอาเข้าไปยังใน เอาหัวแค่มาบาดไป
โอ้ย
ตะเกียงเว้ย
มันนี่เราเรียก
บ่
มันกิน
กินบ่
แต่ตอนมันตบหัวมันมาตบหัว เราตบอีนี่ มันกินกินไม่ตบหัวปั๊บปั๊บเลย
มาฮะ เออ
มันรู้จักเอง
คือกันกับคนนี่แหละ
เดี๋ยวว่ามันก็มีหูเนาะแต่เกิดมันซื้อมันสิมันสิไปวันนั้นแล้ว มันก็รู้จัก
โอ้กินดีป่ะ
นี่คือก่อน
เรียกว่าเวลาเวลาเนี้ยเวลากัน
เราลากลากเวลากับได้แต่คนนี้
อ๋อ ถ้าหากมึง สด เอ้า
พอดี
แบบว่าหลายกว่าซุมื้อตัวนี้
สิพอดีว่ะ
ไม่ว่าน่ะ
ไปมา
ไม่เป็นไร
เนี่ยหลาย
งั้นได้กินข้าวยำมื้อเช้าเลยเฮ็ดยามใดบ่ได้กินยามมื้อเช้าเด้อ
ผู้หมู่บ่มา
เนี่ยเราจะโทรหาเรา
แล้วผู้หมู่เกี่ยว
เนาะ
แล้วก็เงียบ
เด้อ
เข้าเลย
ไม่ว่ามันปวดนี่มันแบบซุมื้อ
ๆวันอันนี้เราบ่กินได้วันเรา ต้องกินเลยเพราะเรา
แม่น
เขาแล้วแล้วเลย
ถ้าว่าถ้าเมาแล้วกินไปดิมัน
อ่า
ต้องให้เมาวันนึงเงี้ย
แมน แมนก็ยังก็ยังโน่ มันเอาถ่ายเลยนี่ถ้าแมนกินเราบ่เมาแล้ว
เอาวันเปิดฝา เอาลงแล้ว
ที่ต้องเดียวเลยเลยบ่
บด
โอ้ยมึงก็เบิ่งเด้อมึง
จับลงตัวเทลง
มัน
มันสิลงเด้
ลงเอาลงข้างนึง
เนี่ยพี่น้อง
น้ำลงเลย บ่น้ำไหมน้ำลงก่อน เอาแล้ว
เนื้อไก่ล้วนๆครับเนี่ยสิบก้อน
เนี่ยวากิวไก่ด้วย แต่ให้กิน ไก่ทุกการเนาะ วากิว อีสาน
โอ้มัน ใส่บ่เบิดนี่
เออก็ จำเอาไหม ผมก็นั่นหมดอีกอ่ะเป็นผู้จัดการเลย
ใช่
มึงแบบแหมมึงก็เน้นลงสิ เอาลง เอาลงฟังสิ นี่ห้องมึงกลางเนี่ยลงแม่งลงหัว
ลงเราแค่กันนะเกี้ยวอ่ะ
แนวหนึ่งคือแม่กูสอนเลย
อันนั้นงามเลยนะคือบอก
เออมึงบอกไหม
คือจับจับขาเขาเลย
เออ เอาละเมียมึงงานเขามึงอะ ทำกันก็ไปอยู่ดูหม้อกูก็ กลับมาพี่กับเมียเลย ผมเป็นตาวเลย
ว่าเรา ก็คือ
เอาโลดไปอยู่โลดอยู่โลดอยู่
แต่ว่าเขาบอกผมรู้เรื่อง
ตอนเมาที่
บ่ตอนหนาเมีย หามันหมด บัวบัวเขาทาลบหูเฮาอีก แม่งหน่อยวะ ต้นนี้ เออใช่กัน ใช่กัน
แต่กาจะมันกันพอสมองกับ
นี่ไหมมันหั่นไหม
โอ้ประมาณ
กูบ่ได้ว่ามันนั่นหยาบคนบ่เหนียวเด้
แต่ก็
วันนี้จะได้กระทะมาเด้วันกระทะกับปลาปลาร้า
นี่ปลาแดก
กระทะ ไอ้ผู้เราอิ่มแล้วเราบ่มาไกลเฮา
เราเรานอนหน่อยเรานอนหน่อย เราไปนอน แต่ว่าเราเห็นเบียกนะแค่นี้
มาคือขึ้น มันขึ้นผู้นั้นแต่ว่า
แต่แล้ว
เมาบ่รู้เรื่องเลย นอนแต่แต่แต่ละคืนแต่ละมื้อ บ่นั่นแต่ว่าเฮ็ดงานหนัก ความนอนแต่ของนอนอยู่ไส บ่ทันได้ทราบ เอ้าพี่ผมมีเท่านี้บ่
โอ้ยแต่ไหนหลังหน้าไหม ใส่เมืองมันก็กินได้บ่
ไปเฮ็ดแก้ว
นั่นนะนั่นน่ะมันเป็นไง
กูถึงเลขว่าที่หนึ่ง กูจะซื้อ เม็ดร้านทุกอย่างยี่สิบบาทนี่ยังไง เออบ่ได้ออกมาไก่ เมาเรา ลำบากขี่รถ เมื่อแซม แซมเฮาเบิ่งก็ขี่รถเมาเรา นึก
แต่ว่าผมคือใกล้ๆซะดิผมบ่อันนี้ผมม่วนนี่เลยขับรถนำอันนี้ ค่อยขี่ไป
เมาเราเนาอยากเวียนใครอยู่ดิเมาเราขาวดิโอ้ยคักอี
นั่นอยู่
มันเมาคักอีดิ บ่เว้าอีดิบ่ว่าประมาท เต่าหรอกมัน
อ้าว
อืม เฮามัน บ่ดี หน้าเฮาอยู่ไส
แต่แบบว่าถ้าไม่ได้ไปแค่ไป มันเวลางมา ใส่เขาเย็น
อ้าวไปเลย
แม่นไปไปเอามา
ก็แค่กระทะ
ต้องใส่กระทะดิต้องใส่กระทะบ่ได้ดิ
โอ้นั่นเกือบนี้
แม่น
เกือบพอ
เป็นไง เจ็บมือจัง
กินไหม
บ่เผ็ด
กินด้วยกันเลยเอาหอย
นั่นบ่
มันโดนเออ
โอ้ยไปขึ้นเลย นี่นี่นี่เอาไปขึ้น
คิ้วอ่ะ
มันไม่มีพริกแห้งว่ะบอกไม่รถไม่เอา
ซื้อซื้อมันไป
ซื้อที่ตลาดแล้ว
ซื้อน้ำกันที่กระเต้มันมันสิขายทุกมื้อ
เอาคิวอยู่บ่
มันอะไรอยู่เนาะไป
โอ้ยเสียดายเลย เฮ็ด
อยู่ว่าแห้ง
เฮ็ดกินเฮ็ดกินได้ยากเลยยังว่ามีบ่แซ่บอีก ใส่แม่งพริกสดลงเองไหม
วันนี้ ที่ถึง
บ่ต้องใส่หลายเลยนะเลย บ่ต้องใส่หลายมันมีพริกกับแกล้มอยู่ไหม
นี่ผัดตะเย็มมันสิขึ้นเลย
โอ้เพราะว่าได้หัวอยู่แล้ว
อืม แต่มันถูกหรอกมันมันมันเปลี่ยน ก็แก็บของมันอยู่เลย
เอากินได้ก่อนเลย
พอแล้วนี่เอาไว้ตั้งหากมันมันยุติดูมันบนดีแล้ว
ตอนเนื้อที่ถูกลายเลยผมถูกบอกผมเบิดเลย ใช่แหละ
เนี่ย อืม
อิ่มแล้วเห็นว่าถ้าอิ่มแล้วนอนอากาศเลย ผมสนใจใครเลย
นี่แล้ว ผมช่วยหันนบ่โอ้โห สวมยัง กระตัง ขอน้ำปลาร้า
มา สูตรเก่าเหมือนเดิมครับสูตรโบราณ นี่ครับเขาเป็นสูตรโบราณ ต้องรวนน้ำปลาแดกให้มันแห้งติดบ่นะ
งานเจ้าหอม
แต่หอม
นึกจางยังหน่อยอยู่ดิ
เอาไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
รีครึ่งพอ
ใส่เบิดขวดกูเลยว่าเลย
กินบ่ได้
นี่ ก็นั่นว่าเอาทานใส่ในเพราะว่าปัดเอาดีลงก่อน
โอ้จังหวะว่า คือยังคือยังนั่นเติมมือนั่นใส่มาเดียวปูดมาเดียว
เนาะ
ยังบ่พอเลย
เนาะ โอ้ วันอยู่ วันอยู่สนามแลนเซอร์กิตแบบนี้
บุรีรัมย์สเตเดียม
อ่า นี่ เสร็จแล้วครับ หลังจากขวา
น้ำปลาร้าแล้ว
ขวาน้ำปลาแดกแล้ว ผู้ใดบอกไทยจ่อยๆ โอ้สามโลพวง คือบอกไทยจ่อยๆวะ ตัวละดังจะบาทเลย
นี่รถพ่วงเล่น โอ้ยรถพ่วงเล่น
ซื้อพื้นก็ได้ล่ะ รถพ่วงก็ซื้อ หนาวท้าสามปัญหาหนึ่ง <laughs> น้ำก็ท่านเนี่ยหนีอยู่ดิโอ้อันไฟไหม
มันเดือดแล้ว
เดือดอย่างนู้น โอ้เดือดวะ
น้ำปลาร้า แห้งแล้วอุ้ยปัญหา ปลาตอมันแห้ง
เฮ้ยฟ้ามันถึงใจมองหู
ครับรถบริจาคเดียวใส่อยู่หัวที่วางอยู่
โอ้คู่นั่นคู่เริ่มเมาที่ขี้ตับรถตำนาทางพี่ไก่จน คู่อย่างว่าอยู่ขางเรียน
ไปเจ็ดมือเลย
เจ็ดมือเจ็ดขึ้น
อีนี่นะ
เออโอ้ยบ่ต้องมาหรอกบ่ต้องเรียนหนังสือหรอก
เอา
น้องสวัสดีครับ
อ้าว
เนี่ยว่าเขาไม่มา แหน
โอ้ อ๋อมาแตะเหิงว่าโอ้ยว่าสิบอกให้เอาสาวอัน สิเก๋มาอยู่ เออ ซึ่งมันก็เสียวเนาะ
เสียวเนาะ
เพลงอะไร
เอาใส่นี่วะเออนี่เนาะ
อีหยังใส่อันตัวคนไง
เพิ่นทากินลาบไก่ตะโดนโดนพุ่น
มันเย็นมันเย็น มันมันห่อนไง
อ่าพี่พี่ขวาเขาขวาใส่พี่น้อง
อืมก็หอม หอมใส่บัด
เอาก็จะได้คนเอาตัว
<laughs> บ่ที่ใส่หมอคนนึงก็
บ่ต้องคน
เนี่ย
บ่ใส่นี่
รอบเนี้ยมันต้องออกแน่รัฐบาลเนี่ย
มันสิเฮียมันสิเฮียมันสิเฮีย
โอ้สามเจ็ดสามเจ็ดเหรอ
จริง
บอกอย่าไปซื้อ
กำลังไงบ่มีบ่
เจ็ดศูนย์แปดสาม
นี่แหละ ข้างล่างซื้อได้
มาไหมลูก ปังปังมา
หกสามข้างบนซื้อได้เก้าศูนย์
มา
รัฐบาล
รอบเนี้ยอันเหรอ
ฮะ
ไม่อันมั้ง
ไปดึงสั้นๆไป อ่ะอย่าเพิ่งบอก
เนี่ย
มามามา
โอ้ยทำผู้เดียวเนาะ
เขาเอิ้นว่าอำนาจ
กินกับแกมเด้อห้ามห้ามกินเขาเด้อ
เฮ้ยเอาหลอกมา
เอามาแม่เราไหม
เอามาหน่อยน้ำที่เดียวเรา
ของที่เจ้าก็จำยกเลย
เออ แมนนั่นแหละ ไม่ได้ซีเรียสอยู่ดิ
นี่
งูจะตีไปที่มันเว้ย
น้ำแล้วแล้วเดี๋ยวบาดนี้กินแล้วอิ่มเฮาก็นี้ สนใจอิ่มเลย
นี่ เยอะๆพี่น้อง
เบิ่งผักหลายๆใช้เยอะ
ว้าวงงใส่เราพี่
ๆเลย ผักกาดหิน ไปกินกับ
แม่ครับ
ผักกาดหินนี่หน้าเอาใส่ให้หน้าไว้ช่วงห้ามลง
เออผม
มันจงมันจงยังเกาะหน้าปั่น ไกลแล้ว
ย่างเขาโน่นน่ะเนาะ
เอาเข้าไป เป็นไงแซ่บวะ
อืม อืม
อืม
อืม
เยอะ
เผ็ด
พริกนี่ดิเอาไปว่านนี่ดิ
บ่บ่ผมหนูห้าม
บักบี้คือสุดยอดเลย
เนาะ
พริกปลูกที่ข้างเฮียน
เองนะ
นี่ขี้หนูแท้เด้
ไอ้วะ
แว่แว่ปลูก
จะบูจะจะบู
ไอ้วะเจ้า
หน้าพ่อปลูกแค่
แต่ว่าหน้าผู้แก่หน้าปลูกเลย
แม่นกัดเจียว
ไม่เผ็ดแม่นนั่นเผ็ดแม่นะ
เห็นไหมเจ้าจะเราไม่
เปลี่ยนตัวโก้โก้โก้
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
เดี๋ยวอยู่น้ำมันเนี่ยเป็นแต่มีความสุขอย่างเงี้ยมันจะเรื่องโกโก้นะมันจะเรื่อง
เอาโก้
ไม่รู้ไม่รู้
ว่าไงไม่อยู่ไหน
นี่แหละโต๊ะเรา
คือยืนแต่น่ะ
ไม่ยืนนะคะไม่ค่อยได้ยืน
ว่ามันโลกโลกมันเย็นบ่
เนี่ย ไปเป็นคนมา
โอ้แบบนี้แบบ
วิ่งไม่ได้ไปหรอก
มีสามกิโล
ยืนเท่านี้
อืม
เอาตัว อืมจับดิจับ
ครับ
จับหนึ่งเมา อืม
อืม
อืมก็ก็คือง่ายๆไว้เหรอนี่อยู่อยู่กรอบ
ว่าไม่แต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยนี่
อืม
สดสดสด
อืมง่ายๆตั้งกรอบกรอบ
บอกบอก
กรอบกรอบ
ได้พ่อ
ผมไม่กินเลย
พี่ไก่เคยกินบ่นี่ผักกันนี่พี่น้อง
แต่ว่าสองอันเรามันบ่
ไม่ไปแล้ว
บอกว่าจะน้ำแต่บอกว่าส่วนที่สองอันนี้แม่
ตามกันครับ
ตอนนั้นแม่ ตามมาไล่มา
อืม
มาได้ อันบางๆเพราะว่าคน
นี่ นี่อะไรผมนี่อะไรแข็ง
กุญแจเลย
นี่มา
อะไรก็
น่าเจ็บยอดเลยเนาะ เขาจะบนหัวน้ำ
เอาไอ้จะเขาลงไปเขา
ไม่เห็นสีบอก
เฮ้ย
เอา
อุ้ยลืมอันของเนี่ยนี่เอา
โอ้บักกอกอีกบัดนี้
แถวแตก
นางมาใส่กล่องพร้อมนี่เนาะ
โอ้บ่
โอ้ยกลมดากใส่กล่องห้องพ่อมอยู่
บ่เป็นหยัง
ขออภัยค่ะ
เบิ่งเบิ่งรวด
เขาว่าสาวนี่สิบ่อันนี้ได้เลย
ตาม
โอ้ย
ตามผู้สาวแฟน
ขออภัยขออภัย
คือแฟนครับคนกระเบื้องเจ้าน่ะ
โอ้ยตายจะได้ตรวจเขาเจ้าผู้เบิ่งค่ะ
เงินอยู่ใส่แหม่
อย่าเบิ่งเด้อ
นี่ทุกคนนี่จังซี่
เคยกินบ่ผักนี่กู
อืมจ้ะ
ใจค่ะ
นี่
นี่ผักนี่
บ่เคยเมื่อกี้กินแล้วค่ะเมื่อกี้กินแล้ว
เป็นไงรสชาติ
มันเกิด มันเกิดน้ำแพ้
เกิดอยู่ในแต่ในน้ำในแพร่เด้
เนี่ย
แมน
เจ็บเลย
เก็บได้แพ้เลย
นี่แพร่
ขี่เรือผู้เดินไปเก็บกับแม่
ได้อีกไหมวันอาทิตย์
โอ้ไก่เนาะ
แม่
ไอออน
เยี่ยมเยี่ยมสภาพเทพธิดาไปดิ
ไอออนบอกไม่ไพ่ดังแก้เลยเนาะเดี๋ยวมากล้าขึ้นเลยยามันตก
บ่แล้วใครต้องเอาลงทีบลงแดดลงทีบลงแดดแล้วบ่ แทนหมุนเนาะมันผมลงห่วย
มันลงว่ะ
ลงตัวมันลง
หนู
มันยังว่าอ้าวทำไมขี่เรือมาทางนั้นยังไหวอยู่
ว่า แม่พ่อบอกว่าไม่ต้องขึ้นหรอกหนูว่าไม่ขึ้นหรอกหนูกลัว
มันก็ประมาณ
ห้องอยู่
เพราะนั้นเพราะนั้นเดี๋ยวไฟฟ้าหนาวเนาะ
บ่ บ่บ่หักบ่ร่างบ่หัก บ่บ่หัก
พอเราเอาขึ้นเรือมันก็จะไป
นี่
โอ๊ยบักพริก บักพริกแกให้ผัวตัวนี้ เพชรกับเพชรข้าคนเว้ย
ได้อยู่นี่เพจซ้ำได้อยู่นี่
เอาได้ไหม
เพจว่าตีอาไว้อยู่นี่พี่
เอานี่เลย
อืม
หน่อยนึงรู้เรื่อง
ไอ้นี่ไป ไอ้นี่ไป
รู้เลย
นะครับ
หน้าปลูกเอง
อันนี้
เอาหน่วยหนึ่งเลยนี่ทางดังพ่อม
เดี๋ยว
เยอะ
เป็นว่าสิเดินทางดังนี่สิได้นั่งไห้
อืม
นี่ทำใจ
เอาให้ให้รถ
นี่
นึกว่าหน่วยหน่วยสีเขียวสิมัน
หนาซ้ายคิดหัวคิดหัวกันซื้อให้ให้รถ
มันบ่อยอ่ะ
ตอนสูงอยู่ตอนสูงอยู่
เริ่มเสียใจหรอกบักหมันหัก หนึ่งหรอก
ไปเกาะอีสานแม่ จ้าพู
พูดนะโอ้บอกไร
โอ้ยนาเพิ่นออกมาหน้าบัตรยังว่าออกมาหลายแต่หน้าบัตรว่า
พูด
หน้าบัตรว่าที่ได้ขายบ่บัดนี้หน้าบัตรว่า
จ้ะ
ข่อยนี่แล้วเก็บมา
เออหน้าบัตรว่าที่ได้ขายบ่บัดนี้หน้าบัตรว่า
ไม่ขายกับย่า
เออ
ขายเหรออ้อมเฮียนหนึ่ง เท่ากัน
อ้อมเพียงเลย
ป้า
ผัก
อ้อมเฮียนหนึ่งแบบนี้ว่าสิยายออกปลูกอีกอยู่มือนี่บ่ทันปลูก
บัตรประมอนไปเนอะ
หัวขาลม
จะแพงไปยัง
บ่แพงดอกกูให้มึงไปเก็บกินเอา
ร้านปลูกเลยค่ะ
เมื่อไหร่ซื้อกันสมไหมน่ะ
เอาไปลองยังเหรอ
กับใส่กรอกใส่กรอกอีสานไหมไปนั่งกินต้นให้เขา
เอาตรวจว่ากำลังสิออกมาจันเวียนอยู่ไส
ถ่ายคลิปเลยไปนั่งกินต้นให้ทอดดีไหมน่ะเนาะเอาท่านเนาะเออเอา
อันคือ อืม
ว่าอยู่ไส
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปซื้อไปใส่กรอกเนาะ
จับกันเลย
แมน
โอ้
ขวบเลย
วายอยู่
โอ้เฮงสันเนาะ
ต้องมาเป็นแพ็คกัน
คำว่ากำลังสิออกไป
มันไปย่างผม
นั่นแหละแล้วทั้งไม่แพ็คเลย
ก็สินานหอดแท้ก็เลยว่า เธอไปเลาะใส่
อันนี้เองอันนี้เองมีหยังคุยกัน
นี่ว่ากาดหิน
โทรมาเอา
นี่ทั้งอันนี้ไหม
นั่นแหละไปนั่งอยู่สวนผักได้ไหมเอา
ว่าโลเหรอมัน
โต๊ะองสีไหมไปนี่โต๊ะองสีไปนั่งไหม
หาก้อนนี่กับปลาหยังไปหูว่า
อืมไปเลย
ปลาค้างอยู่ตัวทั้งหมด
สี่โลครึ่ง
เพิ่นมาเอา
สี่โลครึ่งโลขายโลละห้าสิบห้าเอ็ม
เอาไปกิน
เฮ็ดกินบ่เป็นปลาเช็ดตู้ไว้เต็ม
เพื่อ มีผัดเผ็ดมี
เอาไป
เอาว่าต้มยำ
ต้มยำ
ต้มยำ
ข้าวต้มปลา ต้ม
เห็นว่าเขาขายต้มยำปลาขังมือ
โอ้แต่เทียบมักกิน
หม้อหนึ่งสามตอนน่ะ
ที่ไป
หม้อหนึ่งสามตอนน่ะเป็นร้อยสองร้อย
ที่ไปกรุงเทพแบบนั้นแต่เทียบมักสั่ง
หลังมา
นี่ต้องมาสิพี่น้อง
ที่ย่าง
ปลาขังไง
ไป
มา
ขอชิมหน่อย
เบิ้งลองกินผักซูเบิ้งนี่ผักซูเบิ้งหมักแดงมึงกันน่ะ
ยังยัง
เป็นไง
หมดแดงแล้วเจ้า
บ่เผ็ด
ลูกก็มีลูกมัน
มันสุกหรอ มันจะออกหวานหวาน
บ่เผ็ดตัวนี้
อืม อันนี้เผ็ด
เออเขาก็ใส่เอาเราไม่รู้
แซ่บๆเลยพี่น้อง
คือกันนะกับปลากด
ยี่สิบ ยี่สิบ ที่พ่อซื้อ
โอ้ยสิบห้าว่าเนี่ย
ไม่หลายเลย
สิบห้า
นี่ห้องสิเลย
นี่ก็ครับ
มีสักอย่างเดียวเวลากิน
มันบ่กินละ
มันเป็นหวานหวานปาก
ผักซีผักซีลาวตัวนี้
มันบ่กินละ
นะ
แต่มันแสบเนี่ย
แล้วแต่
เป็นมันเปื้อนป่ะ
นี่มา
รักก็อยู่
ครับ นี่ก็หลับ
โอ้
นั่นแหละมึงจะลดน้ำหนักแน่ อืม บ่เหลือ เบาหวาน และความดัน
นี่กันคงตาบากันหมอ
สี่โลครึ่ง
ลุย
คนรู้เหรอเนาะ
ก็อร่อยอยู่นะ
ลูกก้อน
นี่
ปลาตาตั้ม
เอายิงเลยไหมเนาะ
แปดกิโล
คือตัวนี้ประมาณแล้วเนาะ
มื่อนี้
ว่าหาอย่างกินไปเลยพอแล้วนะ แล้ว
แปดกิโลกับนั้นน่ะ
อะไรก่อนแปะซะแปะซะ ผักอะไร
ได้ปลาใหญ่
เนี่ย
ผมเพื่อนเพื่อน
บอกผม
ผมผมกินเดียวกันอะ
แม่นในไม่ยังโอ้
ผม
เออคือเลยแบ่งมาซื้อบ่ เอา
กินบ่
มา
อ้าวก็เป็นอย่างนั้นสิพอกินด้วยเนี่ย
ม้วนอยู่ไหม
ครับแข็ง
นี่
ไม่ทันไหน
นี่ก็ผมกิน
แซ่บเลย
มันอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียนสี่คนอยู่ปะเนี่ย
ลูกพี่มึงบ่
เอาลง
เกีย
บ้านเมืองเขาสิเถื่อนเนาะ
ลูกพี่มึงบ่
ทางคุณ
สองทุ่มแล้วสองทุ่มครึ่งแล้ว
บ้านเมืองเขาคือเถื่อนเลยวะ แย่แย่ขับรถเลยเจ้าน้อยก็ถอดกางเกงในนั่นน่ะ
อืมมันเย็นเนาะ
เลี้ยงพระเลี้ยงมา
ขอหน่อยนะ
อันนี้ยังมีอิทธิพลครับกว่านี้เก็บค่าเลี้ยงหมาผม เนาะ เนาะแต่ละแต่ละคนเนี่ย
คือไรแต่ว่ามันพกเซลคน
เนาะ เนาะ
นี่การเลี้ยงหมาอีกเลย
เอาเก็บค่าเลี้ยงหมาผมเนาะ
ตกใจหมด
ได้หมด
นี่ได้เท่าไหร่
กินได้หลายแล้วหญิง
โอเคแล้ว
แซ่บบ่หญิง หญิง
แต่เป็นหน้า
โอ้
เออ แล้วบ่ฮะ เนี่ย เผ็ดบ่
เดี๋ยวเราพี่บอก
ฮ้อน
บ้านแลนลงทงจ้ะ
กระซัวไปนั่นบ่เต็ม
ขอเฝ้าเลย